วันนี้ เราจะมาศึกษากันเรื่องการตัดความวิตกกังวล ถามว่าความวิตกกังวลเนี่ยเกิดขึ้นจากอะไร ต้องบอกว่าเกิดขึ้นจากการคิดสมมุติ คือถ้า เกิดทรัพย์สินเงินทองเราเองมันหมดไปพร่องไปเราจนลงเนี่ยจะทำยังไงกันดีเนี่ยลูกเต้าเราจะทำยังไงอันนี้เป็นต้น หรือว่าเอ๊ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยจะทำยังไงดีเนี่ย ถ้าโจรมาปล้นจะทำยังไงดีนี่ ถ้าสุขภาพไม่ดีป่วยขึ้นมาเนี่ยเป็นมะเร็งขึ้นมาจะทำยังไงดีนี่ มีคำว่าถ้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 าก็คือคิดสมมุติแล้วก็เกิดความกังวล ถามว่า ความกังวลเนี่ยกับความไม่ประมาทมันเหมือนกันไหมต่างกันยังไงเนี่ย ตอบว่าไม่เหมือนกัน คือถ้าเกิดเป็นเรื่องความไม่ประมาทนะ คือมองไปข้างหน้าว่าเอ๊ะมีโอกาสจะเกิดอะไรขึ้นมาได้บ้างแล้วก็ไตร่ตรองด้วยปัญญา มีสติ พอไตร่ตรองพินิจพิจารณาทุกอย่างอย่างรอบคอบดีแล้วเนี่ยจะตัดสินใจลงไป แล้วเมื่อตัดสินใจไปแล้วเนี่ยจะไม่กังวล แต่มุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป ในโลกถ้ารอให้พร้อม 100% แล้วทำเนี่ยจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาเลย มันไม่มีทางพร้อม 100% เนี่ย แต่คนไม่ประมาทเมื่อไตร่ตรองดีแล้วกล้าตัดสินใจแล้วเมื่อตัดสินใจแล้วจะกล้าที่จะเดินหน้าต่อไปทำให้สำเร็จตามที่ตัดสินใจนั้น แต่ถ้าเกิดเป็นคนขี้กังวลแล้วก็ จะเป็นลักษณะเดินหน้าถอยหลัง คือเอ๊ะคิดจะทำอะไรปั๊บเดี๋ยวเอ๊ะแล้วถ้าเกิดมันไม่เป็นอย่างที่คิดเอ๊ะถ้าเกิดมันเกิดเหตุไม่คาดฝัน มีผลกระทบ เรื่องนั้นเรื่องนี้ทำไงดีเนี่ย มันจะกังวลไปหมดแล้วก็เลยไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็คิดวนไปวนมาวกวน อย่างนี้คือวิตกกังวลนั่นจะเห็นชัดเลยนะว่า ไม่ประมาทกับวิตกกังวลไม่เหมือนกัน จะบอกว่าเป็นคนไม่กังวลยังไม่ต้องห่วงอะไรเดินหน้าลุยอย่างเดียวกลายเป็นบ้าบิ่นก็ไม่ใช่ มันคนละเรื่องกัน ต้องกล้าไตร่ตรอง พินิจพิจารณาให้รอบคอบเมื่อเห็นประโยชน์แล้วเนี่ยตัดสินใจแล้วกล้าเดินหน้าลุยนั่นคือไม่กังวล คราวนี้ ถามว่าถ้าเกิดเป็นคนวิตกกังวลแล้วเนี่ย มันจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง ต้องบอกว่าเยอะเลยคือชีวิตมันจะเฉาๆอ่ะคนขี้กังวลนะ พอนึกถึงอะไรก็จะกลัวไปหมดแล้วไม่กล้าขยับไม่กล้าทำอะไร จะเกร็งๆตลอด เหมือนอย่างมีคนก็ทดลองงี้นะ ปกติลิงเนี่ยมันจะคล่องแคล่วมากเลยใช่ไหมเอ่ย กระโดดจากต้นไม้ต้นนี้ไปต้นไม้อีกต้นหนึ่งด้วยความคล่องแคล่วซึ่งก็เป็นธรรมชาติของลิง แต่เขาทดลองอย่างนี้นะ คือ เอาต้นไม้มาคล้ายๆเชิงต้นไผ่เนี่ยที่มันโยกได้ต้นลำต้นไม่แข็งมากนัก เอาหลายๆต้นมาเรียง เว้นระยะพอดีพอดี ซึ่งอยู่ในระยะที่ว่าลิงกระโดดได้สบายเลย คราวนี้ พอลิงมันกระโดดปั๊บเนี่ยเขา คุมอยู่ที่ตรงโคนต้นโยกต้นหลบ พอดูจังหวะลิงโดดมาปั๊บเนี่ยโยกต้นมันหลบ ลิงก็คว้าไม่ถึงตกลงพื้นแต่ก็ดูไม่ให้สูงนักไม่ถึงขนาดบาดเจ็บอะไรมากมายตกพลักลงมา พอเจ็บๆเนี่ย ลิงมันก็ไต่ขึ้นไปใหม่ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็กระโดดอีก เขาก็โยกต้นไม้หลบอีก ลิงก็ตกพลักลงมาอีก ปรากฏว่าผ่านไปแค่ 3-4 ครั้งเท่านั้นเอง เจ้าลิงเนี่ยมันเกาะต้นไม้แน่นเลย มันไม่กล้ากระโดดแล้ว มันกลัวตก นี่ เลยทำให้เรารู้ว่า คนเราเนี่ยจะเป็นคนเป็นสัตว์ก็แล้วแต่ละ จะทำอะไรได้เนี่ยคือหนึ่งต้องมีฝีมือที่จะทำได้ แล้วสองต้องมีความเชื่อมั่นด้วย ว่าตัวเองทำได้ ต้องสองอย่างประกอบกันถึงจะสำเร็จ อย่างเจ้าลิงตัวนี้เนี่ยพอมันถูกแกล้งทำให้พลาด ไปสัก 3-4 ครั้งมันเริ่มขาดความเชื่อมั่นแล้ว ทั้งที่ฝีมือความเป็นลิงความคล่องแคล่วยังมีเหมือนเดิมเลยนะแต่พอขาดความเชื่อมั่นปั๊บปรากฏว่ามันโดดต้นไม้ไม่ได้แล้วคราวนี้มันกลัวตกมันเกิดความวิตกกังวลขึ้นมาซะแล้ว นี่คือผลกระทบของความวิตกกังวลจะเป็นตัวขวางและตัวบั่นทอนในการทำงานของเราเองทุกอย่างเลย งานจะสำเร็จได้ต้องมีความกล้าหาญมีความเชื่อมั่นเป็นพื้นฐานรองรับ ถามว่า จะตัดความวิตกกังวลสร้างความกล้าหาญสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดขึ้นมาในตัวของเราเองต้องทำยังไงบ้าง เรื่องนี้มีวิธี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ให้หลักเอาไว้5ข้อ เรียกว่าเวสารัชกรณธรรม ธรรมที่ทำให้เกิดความกล้าหาญลองมาศึกษาดูนะ ประการที่หนึ่งคือจะต้องมีศรัทธา คือมีความเข้าใจในเรื่องของกฎแห่งกรรม ในเรื่องของโลกนี้โลกหน้าเรื่องของบุญเรื่องของบาป พอมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นในสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมเอ่ย คือกรอบในการคิดมันขยายกว้างออกไปเลย ถ้าหากไม่เข้าใจเรื่องโลกนี้โลกหน้าไม่เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรมไม่เข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาปเนี่ย สิ่งที่เขาจะคิดจะมีอยู่อย่างเดียวคือ โลกนี้ เอาที่เฉพาะหน้าที่มองเห็น แล้วจะมีเรื่องสมมุติเกิดขึ้นมามากมายเช่นว่าต่อให้เป็นเศรษฐีหมื่นล้านนะเขาจะกังวลว่าเอ๊ะ แล้วถ้าเกิดว่าอีกหน่อยมันจนลงไปจะทำไงดีเนี่ย เกิดธุรกิจการค้ามันผิดพลาดพลาดพลั้งขึ้นมา เกิดแบงค์ล้มเนี่ยฝากแบงค์ไว้แบงค์ล้มเนี่ยโดนยึดไปทำยังไง เศรษฐีก็มีเรื่องกลุ้มของเศรษฐีนะ เรามีเงินแสนเงินล้านอาจจะยังไม่กลุ้มเท่าไหร่ว่าเงินเราฝากแบงค์มันก็ยังอยู่อะ แต่คนมีเงินเป็นพันเป็นหมื่นล้านเนี่ยมันเริ่มห่วงแล้วนะจะไปเก็บไว้ตรงไหนดี แบงค์มันจะล้มไหมเนี่ยไปซื้อพันธบัตรอเมริกาเอ๊ะค่าเงินดอลมันจะตกหรือเปล่าเนี่ยพอตกไปที 4-5% เงินเขามันหายไป 400-500 ล้านบาท เปอร์เซ็นต์ความห่วงมันจะเกิดขึ้นมาเยอะแยะมากมาย ถ้าหากรู้แค่ชาตินี้ กรอบความคิดมีแค่ชาตินี้แล้วล่ะก็ หลักประกันในชีวิตเนี่ย มันหาได้ยาก แต่ถ้าเกิดเข้าใจถึงโลกหน้าเรื่องบุญเรื่องบาปเรื่องกฎแห่งกรรมเมื่อไหร่แล้วก็ สบายใจได้เลย เรามีเหมือนกับว่ามีบริษัทประกันที่มีความมั่นคงอันดับหนึ่ง ในจักรวาลไม่ใช่ในโลกนะในจักรวาลเป็นบริษัทประกันที่ไม่เบี้ยว ให้ผลตอบแทนแน่นอนละโลกไปแล้วเนี่ยยังตามให้หลักประกันได้อีก ถ้ามีหลักประกันแห่งชีวิตอย่างนี้แล้วก็ไม่เฉพาะเรื่องทรัพย์นะแต่ว่าประกันทุกสิ่งทุกอย่างว่าจะให้ความสุขตามที่พึงปรารถนา เราดูตัวอย่างขอยกตัวอย่างอีกครั้งคือเรื่องของพระภัททิยะซึ่งก่อนออกบวชเนี่ยเป็นกษัตริย์ พระมหากัปปินะก็เป็นกษัตริย์ ภายหลังก็สละราชสมบัติแล้วออกบวชเป็นพระภิกษุ ใน สมัยพุทธกาล ท่านเดินไปเนี่ยอยู่จงกรมในป่าเนี่ยเดินจงกรมไปเนี่ยอุทานสุขจริงเนาะสุขจริงหนอสุขจริงหนอจนเพื่อนภิกษุเนี่ยแปลกใจนึกว่าท่านติดสุขนึกถึงสุขสมัยที่เป็นกษัตริย์อยู่มากราบทูลพระพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทราบอยู่แล้วด้วยข่ายพยานแต่ว่าก็ตรัสเรียกพระภัททิยะพระมหากัปปินะ มาสอบถามในท่ามกลางที่ประชุมสงฆ์ว่าทำไมถึงอุทานอย่างนั้น ทั้งสององค์เนี่ยต่างกรรมต่างวาระเนี่ยแต่ตอบเหมือนกันเลย คือบอกว่าสมัยยังเป็นกษัตริย์อยู่นี่ มีคนแวดล้อมคอยดูแลรักษาความปลอดภัยสารพัดทหารรักษาชายแดนทหารรักษากำแพงเมืองพระนครทหารรักษากำแพงวังเฝ้าประตูปราสาทเป็นชั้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 นขึ้นมาจนอยู่หน้าประตูห้องนอน ก็ หลับไม่สนิทเลยผวาสะดุ้งกลัวคนจะมาลอบฆ่า กลัวโจรจะมาปล้นราชสมบัติกลัวข้าศึกจะยกมาตีเมือง กลัวจะมีปัญหาเกิดขึ้นในบ้านเมืองสารพัดอย่าง แต่พอสละสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมาอยู่คนเดียวในป่า มีผ้าสามผืนเนี่ย อาหารมื้อต่อไปก็ฝากไปกับชาวบ้านเนี่ยไปบิณฑบาตได้อาหารมายังไงก็ฉันอย่างนั้น สมบัติไม่มีอะไรเลย อยู่อย่างเรียบง่ายที่สุด กลับไม่มีความกังวลอะไรเลย มีแต่ความสุข ความสุขท่วมท้นมาในหัวใจจนต้องอุทานขึ้นมาว่าสุขจริงหนอสุขจริงหนอสุขจริงหนอ เพราะเป็นความสุขจากภายใน ถามว่าทำไมท่านไม่มีกังวล เพราะท่านทราบแล้วว่าที่ท่านทำอยู่ขณะนี้เนี่ย เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามทำให้เกิดบุญขึ้นมายังไง แล้วบุญนี้เนี่ย จะเป็น คุณเครื่องนำมาซึ่งความสุขในภพชาติต่อไปได้อย่างไร ยิ่งถ้าเกิดตัดกิเลสหมดไปแล้วแล้วก็ นั่นคือความสุขอย่างยิ่งประโยชน์อย่างยิ่งคือเข้าพระนิพพานไปเลย มันเหนือกว่าบนโลกนี้เยอะแยะ ต่อให้ตายไปวันนั้นท่านก็ไม่กังวล เพราะรู้ว่าไปดี อดข้าวเอ๊ะพรุ่งนี้จะไปบิณฑบาตมีคนใส่ข้าวหรือเปล่าไม่กังวล นี่ ถ้าเรามั่นใจได้ว่า เราจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ยเราจะไปสู่ภพภูมิที่ประเสริฐกว่าดีกว่าเนี่ย ถ้ามั่นใจอย่าง 100% แล้วก็เราจะไม่เป็นคนที่เราจะเป็นคนเนี่ยนะที่ไม่มีความกังวลเลยในการทำความดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้ทานก็ตาม รักษาศีลก็ตามทำสมาธิภาวนาก็ตามพร้อมจะทุ่มทั้งกายทั้งใจทำ ด้วยความเชื่อมั่นไม่มีความกังวลใดๆมาเหนี่ยวรั้งทั้งสิ้นเพราะ หลักประกันแห่งชีวิตคุณค่าของบุญเนี่ยเป็นเครื่องการันตีให้กับเราว่าเราจะต้องพบสิ่งที่ดีงามแน่นอน ป่วยการไม่มีประโยชน์จะมานั่งกังวลเฉพาะหน้า เพราะเห็นอยู่แล้วว่าทำไปแล้วเนี่ยมันได้ยิ่งกว่าได้ ถ้ามองในแง่เป็นการลงทุนแล้วก็เป็นการลงทุนที่คุ้มแสนคุ้มคุ้มยิ่งกว่าคุ้มคุ้มชนิดที่ว่าไม่มีกองทุนไหนในโลกนี้เนี่ยที่สามารถให้ผลตอบแทนได้ยิ่งกว่านี้ไปอีก นี่ การมีศรัทธาเข้าใจในเรื่องบุญบาปกฎแห่งกรรมโลกนี้โลกหน้า จะทำให้เราเองมีความเชื่อมั่น มีความกล้าหาญในการทำความดีโดยปลอดจากความวิตกกังวลใดๆทั้งสิ้นเนี่ยอย่างนี้ ข้อที่สอง คือศีล อันนี้เป็นการอุดช่องโหว่ของเราเองอุดจุดอ่อน ถ้าอุดช่องโหว่เรื่องศีลได้ผลก็คือว่าทำให้สายบุญเนี่ยสายสมบัติมันเชื่อมติดที่ศูนย์กลางกายของเรา ไม่ถูกบาปกุศลมาตัดรอน พอบุญส่งเชื่อมต่อ เราเองก็ไม่มีความระแวงแหนงใจตัวเองว่าเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมารู้จุดอ่อนเขาบกพร่องที่เราเองไปทำผิดผิดพลาดพลาดเขานะ บุญละเอียดก็หนุนส่งเราเองก็สบายใจโปร่งใจผลก็คือว่า ความเชื่อมั่นความกล้าหาญก็จะเกิดขึ้นมา ท่านบอกว่ามือเนี่ย ที่ไม่มีแผลมันไม่กลัวยาพิษเอายาพิษมาใส่ถ้ามือไม่มีแผลมันก็ไม่เข้าเราไม่กลัวแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่มือมีแผลแล้วก็เอ๊ะ แค่แต้มอย่าว่าแต่ยาพิษเลยเอาทิงเจอมาทาหน่อยเป็นไงมันแสบซะแล้วนี่เป็นอย่างนี้ งั้นเราเองต้องทำให้ตัวเราเองเป็นคนไม่มีแผล คือรักษาศีลของเราให้ดี ความเชื่อมั่นความกล้าหาญความปลอดกังวลก็จะเกิดขึ้นมา ข้อที่3พาหุสัจจะ คือเป็นผู้มีความรู้มาก จะทำเรื่องอะไรแล้วก็ ต้องศึกษาหาความรู้เรื่องนั้นให้แตกฉาน ให้มีความเชี่ยวชาญให้รู้จริงพอเรารู้จริงเนี่ยเราก็จะเกิดความเชื่อมั่น ถ้าหากไม่รู้มันก็ไม่ค่อยมั่นใจใช่ไหมงั้นทำอะไรปั๊บเนี่ยรีบเตรียมตัวหาความรู้ให้พร้อมเลยนะนี่พาหุสัจจะ ข้อที่4คือ วิริยาลัมภะ ความเพียร ความภาคเพียรวิริยะอุตสาหะ ทุ่มเทเต็มที่หนักเอาเบาสู้ทุ่มทุกอย่าง ท่านบอกงี้ว่า เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเกิดปัญหาเกิดอุปสรรคขึ้นมานะ อย่าเสียเวลานั่งวิตกกังวล ไตร่ตรองดูปัญหาให้รอบคอบด้วยความไม่ประมาท เสร็จแล้วเนี่ยให้เดินหน้าทำงานอย่าอยู่เฉย ถ้าอยู่เฉยนิ่งๆเมื่อไหร่ปั๊บมันจะนั่งคิดวิตกกังวลหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนั้นน่ะแล้วไม่รู้จบ เป็นคนขี้กังวลไปเลย แต่เราเองต้องมีปัญหาเกิดขึ้นเดินหน้าทำงาน แก้ปัญหาเรื่องนั้นด้วยหรือว่าทำงานเรื่องใหม่ที่มันสำคัญยิ่งขึ้นไปอีก พอเราเองลุยงานปั๊บใจมันจะไปจดอยู่กับงานแล้วก็มันจะมองคิดไปในเชิงสร้างสรรค์แทนที่จะมาหมกมุ่นกังวลกับเรื่องบกพร่องผิดพลาดปัญหาที่เกิดขึ้นมา มีนักธุรกิจบางคนนะทำธุรกิจแล้วก็มันไม่เป็นตามคาดมันขาดทุนน่ะ ทำธุรกิจใหม่ขาดทุนอีก ถ้าหากเขาไปนั่งกังวลนะก็จะล้มเหลวทั้งชาติแต่เขาบอกเคล็ดลับเขาว่าเขาไม่กังวลเลย เดินหน้าไตร่ตรองให้รอบคอบยิ่งขึ้นศึกษาให้แตกฉานยิ่งขึ้น แล้วก็ทุ่มเทให้มากขึ้นทำธุรกิจใหม่เนี่ย ลุยเข้าไปเลย ให้ใหญ่กว่าเก่าอีก ผลสุดท้าย พอธุรกิจใหม่ประสบความสำเร็จปั๊บมันสามารถแก้ไขการขาดทุนของธุรกิจเก่าๆได้หมดเลย และกลายเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมีทรัพย์เป็นหมื่นเป็นแสนล้านบาท นี่ก็มีเป็นตัวอย่างอยู่ เห็นพวกเรานะเกิดปัญหา อย่ามัวนั่งท้อแท้ใจนั่งกลุ้มแต่ให้เดินหน้าทำงาน ยังไม่รู้จะทำอะไรเอางานบ้านก็ได้เนี่ยปัดกวาดเช็ดถูทำนั่นทำนี่เนี่ยอย่าอยู่เปล่าๆอยู่เปล่าๆเนี่ยความคิดวิตกกังวลจะกัดกร่อนทำลายตัวเราเอง แต่พอทำงานแล้วพลังสร้างสรรค์จะเกิดขึ้นมา แล้วก็มองไปข้างหน้าเชิดศีรษะให้สูงขึ้น เดินหน้า ทำงานที่สำคัญกว่าเก่ายิ่งใหญ่กว่าเก่าตั้งเป้าหมายให้สูงส่งยิ่งกว่าเก่า ทุ่มเทให้เต็มที่ นี่แหละคือการแก้ความวิตกกังวลได้อย่างชั้นหนึ่งเลย แล้วความกล้าหาญเชื่อมั่นจะกลับคืนมาสู่ตัวของเรา ข้อที่5คือปัญญา เยี่ยมที่สุดคือเป็นระดับภาวนามยปัญญาปัญญาที่เกิดจากการทำสมาธิภาวนา พอทำสมาธิปั๊บใจเป็นหนึ่งเป็นไงเอ่ย ใจมันนิ่ง พอใจนิ่งปุ๊บเนี่ย บุญก็หล่อเลี้ยงใจ แล้วเราเองก็จะมีพลังใจพลังบุญจะหนุนส่งเป็นพลังใจ ให้เราสามารถเอาชนะความกังวลทั้งหลายแล้วก็ ปฏิบัติภารกิจทุกอย่างได้สำเร็จตามที่ตั้งใจทุกประการเลย เห็นโดยสรุป ในเชิงปฏิบัตินะพวกเรา เมื่อเราตั้งเป้าหมายอะไรไว้แล้วเนี่ยหนึ่ง ให้มีศรัทธามีความเชื่อมั่นเรื่องของบุญของบาป เข้าใจทั้งโลกนี้โลกหน้ารู้ว่าบุญที่เราสร้างเนี่ยทานศีลภาวนาที่เราทุ่มเทลงไปเนี่ย มันจะเกิดเป็นประโยชน์กับตัวของเราเองและครอบครัวหมู่ญาติเนี่ยอย่างไรต่อ นี้คือการลงทุนที่คุ้มที่สุดในชีวิตเป็นหลักประกันข้ามภพข้ามชาติ ให้ผลตอบแทนแล้วก็ไม่ใช่กี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่ากี่ล้านเท่า มันเป็นล้านล้านเท่า ทุกบาททุกสตางค์ที่ลงไปให้เติมเลขศูนย์ไปอีกเป็นสิบสิบตัวได้นั่นเป็นอย่างนั้นแล้วก็สำรวจข้อบกพร่องตัวเองให้ดีรักษาศีลแก้ไขอุดช่องโหว่จุดอ่อนของเราเอง ให้ดี จากนั้น ตั้งใจทุ่มเทแสวงหาความรู้ มีความภาคเพียรลุยไปให้เต็มที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ลุยไปเลยเนี่ย ไม่มีทำครึ่งครึ่งกลางๆไม่มีย่อหย่อน แล้วก็ตั้งใจนั่งทำสมาธิเป็นประจำสม่ำเสมอ ถ้าได้อย่างนี้แล้วก็เราจะเป็นคนที่เอาชนะความวิตกกังวลได้ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองเป็นผู้ที่มีความกล้าหาญมีปัญหาอะไรขึ้น สามารถไตร่ตรองพินิจพิจารณาเสร็จเรียบร้อยด้วยความรอบคอบแล้วเนี่ยกล้าตัดสินใจแล้วก็เดินหน้าแก้ปัญหาได้อย่าง ดีเยี่ยมที่สุด เจริญพร